เรื่องเสือลายจุดกับเพื่อนใหม่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเสือตัวหนึ่งชื่อว่า ลายจุด ลายจุดไม่ใช่เสือที่มีลายเหมือนเสือตัวอื่นๆนะลายจุดมีลายเป็นจุดๆกลมๆทั่วตัวน่ารักมากๆเลยลายจุดอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงๆและดอกไม้สีสวย วันหนึ่งลายจุดเดินเล่นอยู่ในป่าแล้ว ก็ได้ยินเสียงร้องแง้วแงว ลายจุดเดินตามเสียงไปก็เจอลูกแมวน้อยตัวหนึ่งสีขาวเหมือนปุยเมฆกำลังร้องไห้อยู่ ทำไมถึงร้องไห้จ๊ะลายจุดถามด้วยเสียงนุ่มนวล หนูหลงทางลูกแมวน้อยตอบเสียงสะอื้น ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลายจุดช่วยเอง ลายจุดพูดแล้วใช้ลิ้นเลียหัวลูกแมวน้อยเบาๆ ลายจุดพาเจ้าลูกแมวน้อยเดินไปตามทางระหว่างทางก็เจอเพื่อนๆสัตว์มากมายทั้งกระต่ายน้อยหมีตัวใหญ่ และนกน้อยที่บินอยู่บนฟ้าทุกคนต่างทักทายลายจุดด้วยความดีใจ เพราะลายจุดเป็นเสือใจดีไม่เคยทำร้ายใคร ในที่สุดลายจุดก็พาเจ้าลูกแมวน้อยกลับบ้านได้สำเร็จเจ้าลูกแมวน้อยดีใจมากกระโดดกอดลายจุดแน่น ขอบคุณนะลายจุด ลูกแมวน้อยพูด ไม่เป็นไรจ้ายินดีเสมอ ลายจุดตอบแล้วยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาว ตั้งแต่นั้นมาลายจุดและลูกแมวน้อยก็กลายเป็นเพื่อนรักกันพวกเขาเล่นด้วยกันทุกวันแบ่งปันขนม และเล่านิทานให้กันฟังลายจุดไม่เคยเหงาอีกเลย เพราะมีเพื่อนที่น่ารักอย่างลูกแมวน้อย ข้อคิดจากนิทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ดี มิตรภาพเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญ และสามารถทำให้เรามีความสุขได้ ความใจดี ความใจดีเป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่